สวัสดีครับ ชาว FPSThailand ทุกท่านครับผม วันนี้พี่แว่นไม่ได้มารีวิวอะไรนะ ก็จะมาพูดถึง Trash Talk การ Trash Talk นี่คือ หมายถึงเวลาชาว เอฟ พี เอส น่าจะรู้จักกันดีนะฮะเวลาแข่งออฟไลน์ตามงานต่างๆเนี่ย เล่นเนี่ย แล้วก็จะตะโกนข่มขวัญคู่ต่อสู้
ไหนหน้าตาย เฮ้ย อย่าให้มันอย่าให้มัน ตายดิ เวน เวน
ไม่ว่าจะด้วยถ้อยคำอะไรต่างๆนะครับผม อันนี้เดี๋ยวคลิปนี้จะเป็นการอธิบายว่า ทำไมมันถึงทำไมจึงถึงต้องทำอย่างนั้น บางคนอาจจะไม่เข้าใจนะครับผม โอเคไอการ trash talk เนี่ยมันไม่ได้เริ่มต้นมาจากที่พวก เอฟ พี เอส ซะซะอย่างเดียวครับผมอ่าพวกระดับโปรอย่างต่างประเทศก็มีการ trash talk กันเกิดขึ้น อย่างเช่น ทีม Counter Strike
Get a kill, Clark!
You guys are so bad! The fucking onliners, come on! Just warming up. You wouldn't have let that slip away online? This huh?
What did I tell you?
No shield at No shield at No shield at
ทีม Dota ทู อย่าง Navy
Oh, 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 dubstep! Middle lane, lane is raping, guys!
He catches everyone. Oh, this could be a total disaster. Vacuum in. Ravage on everyone. The black hole as well. Light of Heaven turns it around. Ravage as well. Stolen by Dendi. Are you kidding me? They turn it around. Four heroes dead. Four I G.
Five heroes dead. Chuan trying to survive. Chuan's
หรือแม้แต่โค้ชทีมอ่า Dota ทู อย่าง ไอ จี ซึ่งตอนนั้นก็เจอกับทีม Mitras พวกนี้คือการ trash talk ของอ่าต่างประเทศ ซึ่ง มันมันก็มีสองมุมนะครับผม เอามุมที่ดีก่อนละกัน มุมที่ดีก็คือมันเป็นการปลดปล่อยอารมณ์ในช่วงจังหวะนั้น อย่างเช่นคุณโดนกดมาทั้งเกมอะไรอย่างเงี้ย แล้วการการได้ตะโกน การได้อะไรเงี้ย มันรู้สึกเหมือนว่ายู ฟรีมาก แบบรู้สึกแบบปลดปล่อยอะไรอย่างเงี้ยครับผม
แล้วเจ็บมาก
อันนี้คือคือในเรื่องของทางด้านอารมณ์สองก็คือการในเชิงจิตวิทยานะครับผมจิตวิทยาก็คือ อ่า เวลาเรารู้ว่างานนั้นมันไม่ได้มี in-ear ไม่ได้มี earmuff อะไรปิดอ่าหู ทำให้เสียงเวลาเราพูดเนี่ยมันออกไปหรือแม้แต่กระทั่งที่เราพูดกับเพื่อนเนี่ยฝั่งตรงข้ามได้ยิน การตะโกนหลอก ก็จะเป็นอีกหนึ่งกลวิธี
งั้นแน่ปลาเบิดหน้าแอลด้วย
ในเวทีระดับนั้นการแข่งขันเนี่ยทุกอย่างคือกลยุทธ์หมดนะครับผม ก็อันนี้ก็ถือว่าในเชิงการแข่งขันนะครับผมส่วนในการ trash talk ในบ้านเราตอนนี้ ยอมรับว่า บางบางทัวร์นาเมนต์นะฮะบางกลุ่มบางก้อนนี่ ก็จะมีติดคำหยาบคำอะไรมาบ้างเชิงท้าทายนะครับผมที่จริง ที่จริงมันมันมันน่าจะมี limit มีขอบเขตนะครับผมก็คือตะโกนได้เย้ยหยันเยาะเย้ยทำให้คนอื่นมีอารมณ์อย่างเงี้ยถ้าถ้าอย่างเงี้ยจะจะดูรุนแรงแล้วก็พี่แว่นคิดว่ามันน่าจะ แรงไปนิดนึงนะครับผม และอีกจุดหนึ่งที่ไม่ควรนะผมก็คือคำหยาบ โอเคเราอาจจะเห็นทีมระดับโลก สบถคำหยาบออกมาอะไรเฮียหา fuck กง fuck off fucking bitch อะไรอันเนี้ยคือบางทีเราก็ไม่ต้องเอามาเป็นตัวอย่างก็ได้นะครับผมโอเคถึงแม้ว่าการแข่งเกมมันก็อาจจะมีอารมณ์เข้ามาเกี่ยว ยอมรับว่ามีอารมณ์คนแข่งเกมก็วัยรุ่นเวลาในเกมอ่ะมันอาจจะแบบ ตึงอะไรเงี้ยแต่พอนอกเกมมาท้ายสุดก็จับมือกันเพื่อนกันนะครับผมอยากให้อยากให้ทุกคนเข้าใจ นะฮะว่าบางคนแบบเฮ้ยมึงเล่นเกมทำไมมึงถึงเอะอะโวยวายอะไรขนาดนั้นนะครับผมบางคนถึงขั้นแบบไปซ้อมแลนและเสียงดังมีเรื่องก็มีฮะมีเรื่องกับเด็กเด็กประจำร้านเด็กถิ่นอะไรเงี้ยเด็กถิ่นไม่พอใจเฮ้ยมึงมาเสียงดังอะไรข้างกูออกนอกร้านไปโดนดักต่อยก็มีในไทยนะครับผมก็บางอันนั้นคือกลุ่มที่คนที่ไม่เข้าใจนะฮะท้ายนี้ขอฝากไว้นะครับผมสำหรับเกมเมอร์ไทยนะฮะ trash talk บ้านเราถ้าอยู่ในกลุ่มเดียวกันทั้งร้านหรือว่าทั้งงานอ่ะเป็นเป็นพวกเดียวกันก็อย่าอย่าแรงเกินนะฮะแต่ว่าถ้าอยู่ตามร้านเกมซ้อมเกมอยู่ก็เบาๆหน่อยก็ได้นะผมเพราะว่าบางทีเขาก็ไม่เข้าใจว่ามันคืออะไรอยู่ๆมาเสียงดังเนี้ยเดี๋ยวจะเกิดอ่าอันตรายได้นะครับผมส่วนต่างประเทศก็อันไหนดีก็จำมาครับอันไหนไม่ดีก็อย่าจำนะครับผมอย่างที่แว่นบอกครับผมต่างประเทศมันก็คนเล่นเกมบางทีมันก็มีเกรียนเหมือนกันนะครับผมเหมือนเล่าแหละฮะแต่เขาเผอิญว่าอ่าเล่นเก่งแล้วก็เป็นระดับโลกนั่นเองแล้วอันไหนอันไหนดีก็จำมานะครับผม ประมาณนี้เนาะจะได้เข้าใจตรงกันวันนี้แว่นขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ